โอ้
ไป
เดียว
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีพี่น้อง
เพื่อนมีก็
สุขุสุคน
มีเรากิน
เบิ่งเพิ่นขูดเบี้ยคือเก่าล่ะครับ
เรา
เหน็บเบี้ย วิธีการเพิ่นเฮ็ดก็ได้
แล้วบอก ลองมาผมเดี๋ยวหาแล้ว
เพิ่นขูดดินเพราะว่าให้ดินมันร่วนมันซุยตลอดนะครับ
พัน
เพื่อรากสตรอเบอรี่จั่งสิได้ลงดี แล้วก็หญ้าก็สิบ่ได้เกิดครับเพิ่นเหน็บ
สามพัน สมัยนั้นอาทิตย์ละสามเทื่อ
มีเหน็บกันหลายคนครับมื้อนี้ พี่น้องคนไทยเหน็บกันหลายคนครับ พี่น้องก็กำลังเหน็บ ตั้งมุกตั้งใจเหน็บขนาด ดินก็ต้องเคลียร์ตลอดครับ ต้องเคลียร์ให้มัน ร่วนอยู่ตลอด เพราะว่าหญ้าจั่งสิบ่ได้เกิด เบี้ยสตอก็กำลังงามครับพี่น้อง ใส่ยาไปเมื่อวานเมื่อวานนี่เขียวขึ้นอย่างงามแล้ว
มื้อนี้บ่มีการมกโซนเต็ม
มื้อนี้บ่มีกำมกโซนครับ บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า
นำเลย มื้ออื่นยกทันที
เด้อครับ วิธีการทำงานจั่งซี้ล่ะ
ไก่ก็บ่เฮ็ดให้มันเสียซะปุ่มเดียวอยู่หน่อยเดียวนึงก็ยังอันนี้เนาะ เฮ็ดเหตุกันเนาะ
เฮ็ดอีหลีเด้อครับเฮ็ดงานนี่บ่แม่นเฮ็ดเล่นเด้พี่น้อง เบิ่งดีดีเด้อครับ การทำงาน บ่แม่นเฮ็ดเล่นเด้อครับ เคลียร์ดินนี่เคลียร์อีหลีเด้ คืองานเด้ครับเนี่ย บ่แม่นว่าสิมาว่า เคลียร์แต่ดินเล่นจิตใจเฮ็ดด้วยอิหยังก็สิมาว่าข้อยอีกล่ะ มันบ่แม่นเด้ครับ
คืองานครับมันคืองาน
งานคือเงิน
คืองานอีหลีเด้อครับนี่เคลียร์เพราะว่าให้หญ้าตาย หญ้าบ่ให้หญ้าเกิดครับ ให้ รากสตรอเบอรี่ลงดินดี
คือเขาเฮ็ดงานกันจังซี่แหละ คนอยากมาเด้ล่ะ
มีคอมเมนต์พี่น้องถามอยู่เรื่องยา โอ้ยผมบ่จักดอกเด้อครับ จักสิแนะนำจั่งใด
ยายัง ยาฆ่าหญ้า
ยาปรุงนี่แหละ เพิ่นว่าเพิ่นแนะนำเข้ามา ถามเข้ามาว่า บอกสูตรแหน่ว่าซั้น สูตรยาคืองามแท้ว่าซั้น
อืม
จักสิบอกจั่งใดแนวมันบ่คือบ้านเราเนาะครับพี่น้อง
เขาเกียร์มันก็บ่เคยสูตรดอกครับ
เฒ่าแก่เพิ่นก็มีสูตรของเพิ่นครับ แต่ก็ตัวยามันก็คนละอย่างกับบ้านเราเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถามว่าอยากได้สูตรยาว่าซั้น อยากได้สูตรฮอร์โมน อยากได้สูตรยา ปุ๋ยหมากปุ๋ยผล ผมก็บ่จัก <laughs> จักสิบอกจั่งใดแนวยามันบ่คือกันกับบ้านเรา มันคนละอย่างครับ แต่ว่าก็งามอีหลีล่ะปุ๋ยยาทางนี้เพิ่นเฮ็ดดีคักอยู่ เพราะว่าเบี้ยเพิ่น
แค่แค่สูตรปุ๋ยก็ต่างกันแล้วเนาะ
สูตรปุ๋ยก็ต่างกันแล้ว เพราะว่าอยู่บ้านเราสูตรเริ่มต้นสิเป็น
ขูดแต่ทางปลายมันบ่ไอ้แกข้างในบ่ต้องไปแตะต้องมันเสีย
อิหยังเกาะ
หมดเลยเห็นมีสอง
สูตรยูเรียก็สิเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งครับอยู่นี่
เพราะว่ามันห่างอยู่นะ
มันไม่ไกลบ่ขูดซ้ำนั่นน่ะ
มันมันบ่คือมันบ่คือแบบนั้น
ครับ ทางนี้คือเป็น
ข้างในมันปูนรวด
ผู้บ่าวจากเชียงรายครับ
อันนี้มองปูนปูนเลยบ่ต้องจก
ถ้าแก่สวนสตรอเบอรี่มาเองทางนี้ เพิ่นเฮ็ดสวนสตรอเบอรี่มาใช่ไหมครับผู้ ทำสวนสตรอเบอรี่มาไหม
ไม่มีปัญหาหรอกปูนเที่ยปูนแล้วสบาย
<laughs> ไอ้ไอ้ยั่วเคยทำไหม มีแต่พี่เลี้ยงเคยทำเนาะ เสี่ยเลี้ยงเคยทำอยู่
ไอ้กินนี่เคยอยู่ แต่ทำในเพิ่งมาทำที่นี่
เสี่ยเลี้ยงบอกว่าเคยทำอยู่ที่เชียงรายก็เคยทำแกว่า แต่ที่บ้านเราเขาบอกว่าแกบอกว่าเขาไม่เพาะเบี้ยอย่างนี้เขาแกว่า เขาจะมีสูตรเพาะอีกอย่างหนึ่ง นี่ครับพี่น้องเฮ็ดกันหลายคนครับมื้อนี้ แปดเก้าคนสิบคนพุ่นละ ผู้หนึ่งมันก็ยืนขูด ไปเรื่อยๆว่ามันจะขูดดินม้วนนี่ครับขูดทางย่างนี่ บ่ให้หญ้าเกิด สังเกตเบิ่งใบสตรอเบอรี่ มีแต่ใบเขียวๆซ้ำๆครับ เพราะว่า มันงาม
แรงมากกระดังไฟ
เอาแค่นี้แหละครับพี่น้อง
บอกบอกไอ้พี่น้องคนนี้เดี๋ยว
บอกว่าไง
ใช้วิดีโอลงตอนเริ่มงาน ตอน
<laughs> เอาแค่นี้แหละครับพี่น้อง พอกันคลิปหน้าครับ
งานกระดังไฟ
สวัสดีครับ
มันนั่งติดบ่ ไอ้เงาเดี๋ยวเอาลง YouTube บ่